แล้วเห็ดก่อครับพี่น้องเห็ดก่อ อือขนาดดอกนะสองดอกพี่น้องนะนะ นั่นนะบัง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 เออนั่นนะ
สวย
ส้มดอกส้มใบมันก่อนแม่
ส้มเลยนี่ นี่
นี่พี่น้อง อันนี้นี่นี่นี่เห็ดนี่อ๋อ เห็ดเพิงเห็ดเพิงพี่น้อง โอ้ดอกใหญ่
โอ้เห็ดเพิ่งก่อเด้ออืม
<laughs> เพิ่งก่อดอกเก็บแต่ก่อนเพิ่นว่า เนาะ ผักติ้ว นี่ผลงานเช้านี้พี่น้องเราได้เห็ดก่อนะฮะ นี่หมานเห็ดก่อได้พี่น้องเอ้ยนี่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  ฮะเอาป้าไปเก็บน้ำกันเลยครับพี่น้อง เห็ดก่อเห็ดก่อสวยๆนะครับพี่น้องวันนี้
อืมเห็นแล้ว
เจอแล้วพี่น้องเห็ดก่อพี่น้องเลย พอได้จิ้มนะ <laughs> นี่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 พี่น้อง
มามาเห็นแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดละโงกเบิ่งละโงกพี่น้อง อ๋อไข่เห็ดละโงก
สิได้จะว่าเห็ดก่อ
โอ้ข้างนอกสุดขนาด
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเอาเลยเลยเลยบัดนี้ อ่า ไข่เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เห็ดรวม
นี่ เฮ็ดแล้วบ่มื้อนี้เต็มกระตาแน่
อืมเห็ด เห็ดกอมันเริ่มออกใหม่พี่น้อง <laughs> เห็ดกอมันเริ่มออกใหม่นี่พี่น้องเอ้ยได้ละสามดอก นี่ ใส่กระตาเลยพี่น้องนี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดก่อเห็ดก่อ ในเตียวไปชิเลยแหละ โอ้ยเห็ดก็ดีพี่น้องเลย โอ้ยเห็ดเลยเห็ดเลยพี่น้องเห็ดก่อ ดอกงามเด้อพี่น้องเด้อ
มีดอกเดียวนี้นะ
ฮ่าฮ่าเท่าเลย เจอแล้วพี่น้อง
โอ้
เกือบเท่า
อืม
มีดอกหนุ่มแน่ดอกเทาแน่โอ้ยเทาเลยพี่น้องโอ้โห จะได้สเล่าเอา ข้างหนึ่งปาทิม <laughs> เอามีได้ไม่ต้องเอา มันเห็ดปวกกำพร้าพี่น้องเอ้ย มันมีหมู่มีครูพี่ตังเด่นนี่ <laughs> ผลงานผลงานสาวนี้พี่น้อง <laughs> โยนจะได้อีนายอันนี้โป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง นุ่มๆอืมนี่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 พี่น้อง โอเค อืม ฮะ ไม่ได้ตัดตีนอ๋อนุ่มๆน้อยๆพี่น้องอืม เดี๋ยวไปนึ่งพี่น้องนึ่ง อืม เอาอีนายนั้นตัดตีน ในเตี้ยตัดตีน อืม เห็ดก่อเห็ดก่อพี่น้องเห็ดก่อ เอาละพี่น้อง <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วโอ้นุ่มๆแบบนี้นะแม่ยังคักพี่น้องเอ้ย โอ้เห็ดก่อนะครับเจอหนุ่มๆนะพี่น้องอืมนี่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  ในเตี้ยเจอแล้วในเตี้ยเจอแล้วท่านดอก จะเก็บไว้เลยแม่พี่น้องอยากเบิ่ง ให้ส้มดอกส้มใบมันสักก่อนแม่ อืม ฮะน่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 ะบัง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 นั่นนะเออนั่นนั่น
สวย
ส้มดอกส้มใบมันสักก่อนแม่
ส้มเลยนี่ นี่
นี่พี่น้อง เห็ดก่อเห็ดก่อนะฮะพี่น้องหาหาหาพี่น้องหา มาขอแล้วมาขอหมูแล้ว หมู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  หมูเห็ดก่อนะฮะนุ่มๆโอ้นี่นี่พี่น้อง เจออีกแล้วเจอนี่สองดอกพี่น้องสองดอก เก็บเก็บอีนายเตี้ยเก็บ ฮ่าฮ่านุ่มๆอ๋อหันก็ยังมีแนวเจาะพี่น้องนุ่มๆก็ดี อ้าวโธ่ อื โอ้สุดยอดแล้วมื้อนี้ เอาละไหม อืมลองหนุ่มๆ <laughs> อ่ะหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยพี่น้อง อืมพี่น้อง <laughs> เห็ดเพิ่งคนน้อยก็ได้กระดอ ฝนมีตกบ่เจ้าคือบ่ใหญ่ อันนี้เห็ดหยังอันนี้ มึงดูมึงดู เขี่ยดูเขี่ยดู
เอาได้
อืมเห็ดก่อบ่หรือเห็ดหยังพี่น้อง
เฮ็ดอันนี้แหละ
อืม
เท่าแหละ
อืมเท่าเลยพี่น้องเอ้ย หาได้เลยก็มีเห็น อืมพี่น้องเห็ดก่อเอาแม่เก็บมาอีนายเตี้ยเก็บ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  อืมนี่นะนี่นะ โอ้มันนี้ได้ทั้งเห็ดก่อได้ทั้งเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยนี่ดอกนี้ดอกนี้ มันปกอยู่นะฮะพี่น้อง <laughs> โอ้นี่มันปกอยู่นะโอ้ปีงปนแทบไปเด้อรุ่นนี้พี่น้อง อืม เจออีกแล้วเห็ดก่อครับพี่น้องเห็ดก่อ อืมหนาดอกนะสองดอกพี่น้องนะนะ สองดอกสองดอกนะครับพี่น้อง เก็บอยู่น้ำเตยพี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> เอ้ย
มันดึงยาก
อืม
เฮ็ดหยัง
อันนี้นี่นี่นี่เห็ดนี่อ๋อ เห็ดเพิงเห็ดเพิงพี่น้อง
เนาะ โอ้
โอ้ดอกใหญ่
เฮ็ดเพิ่งก่อเด้อ
<laughs> เห็ดเพิงกอดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อืม เฮ้ย
โอ้ โหโหหันอีกดอกนึงพี่น้อง นี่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 
เฮ็ดเพิ่งอันนี้ก่อนี่มันออกเป็นหมู่ได้แต่เก่า
นี่ แล้วมันหาหมูดอกเดียวนะ
หาเบิ่ง
<laughs> หมูดอกเดียวพี่น้องเอ้ย นี่เกือบเต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ยพี่นี่นะ
เจ้าเหยียบ
เกือบเหยียบพี่น้องเอ้ย <laughs> เรามาลีอยู่ในนี้ ว่าตะโทสองดอกเลย
ดอกฝาแฝด
อืมนี่แน่ เกือบเหยียบเกือบเหยียบอืม นี่ไงเจอแล้วพี่น้องเห็ดกรอ
โอ้
<laughs> เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เกือบเต็มกระตาอาญะ
โอ้มีเห็ดปวกเลยเนาะ มันโพนเลยเนาะ
ผักติ้วพี่น้องผักติ้วอ๋อผักติ้วงาม เก็บสะก้อนเพิ่นว่า เนาะ ผักติ้ว เราต้องเก็บเอามาซื้อแกงพี่น้องเอ้ย อ้าวล่ะพี่น้องวงปลายคลิปนี้ก็ยามมาพอสมมาพาควรเนาะเฮ็ดกระเต็มกระตาอาญะอินเตียแล้วก็ปลายมือแล้วได้หิวข้าวเลยแล้ว ไปพี่น้องมือนะครับเนาะ อันตะดุยกับพาพี่น้องมาหาเห็ดกับบัดนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะอ่ะมือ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 แต่ว่าตอนขี่รถนะขออนุญาตปิดเสียงเด้อพี่น้องเสื้อดนตรีเอาเสียงลมมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียงลมมันแห้งพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบมกขอบเจอไอ้ชายหญิงทุกคนนะครับเด้อที่แวะเข้ามาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาด้วยขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจที่มอบเพื่อตาดุยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงซ้ำนี้อันขอได้รับความขอบคุณจาก อันตาดุย ยูเซอร์เฮ้อเฮ้อเฮ้อชมวิวพี่น้องเลย <laughs> ชมวิวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม